บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเดิมรุ่นปัจจุบันเดือนมีนาคมสองห้าหกหกยังคงใช้สิทธิ์ได้นะครับรายการที่หนึ่งวงเงินซื้อสินค้าสองร้อยและสามร้อยบาทรายการที่สองวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะห้าร้อยบาทรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขสรถโดยสารเรือโดยสารที่ร่วมโครงการ รายการที่สามวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อยบาทต่อรอบสามเดือนก็คือรอบเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมนี้ รายการที่สี่วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละสามร้อยสิบห้าบาท รายการที่ห้าวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาท รายการที่หกวงเงินพิเศษสำหรับผู้พิการคนละสองร้อยบาท และรายการที่เจ็ดเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่ร่วมโครงการกับทางปตท.ก็ได้ส่วนลดในการซื้อก๊าซปตท.พิเศษอีกคนละหนึ่งร้อยบาท นี่คือเจ็ดรายการหลักๆสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเดิมรุ่นปัจจุบันนะครับยังคงใช้ได้ในเดือนมีนาคมสองห้าหกหกนี้ครับ